ผิวหน้าเป็นธรรมดาค่ะ เวลาที่เรายังไม่แต่งมันก็ต้องไม่สวย <laughs> เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่สำหรับใครที่ตื่นมาแล้วสวยเลยเนี่ย ก็เรียกว่าบุญใครบุญมันค่ะ พื้นฐานใครพื้นฐานมันสำหรับตัวครูหมิงเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เกิดมาสวยแต่อย่างใดก็ปกติธรรมดาตามอายุนะคะ แล้วก็จะมีรอยฝ้ารอยสิวบ้างนะคะ แต่ฝ้าจางลงแบบเยอะมากๆ เมื่อก่อนรอยฝ้าจะแบบดำใหญ่ๆแบบนี้นะ มาเรามาแต่งหน้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะลงบำรุงกันก่อนด้วยน้ำแร่ค่ะ แล้วเรามาต่อด้วยกันแดดน้ำนมนะคะ เป็นกันแดดน้ำนมของชาด้า เป็นกันแดดเนื้อบำรุงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ มันจะให้ความแบบฉ่ำๆ glow glow แบบนี้ แล้วก็ไม่มีสีไม่ปกปิดแต่อย่างใดนะคะ เป็นกันแดดเนื้อบำรุง เพื่อไม่รบกวนการแต่งหน้าค่ะ เมื่อลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อด้วย primer primer ช่วยอะไร primer ช่วยให้เครื่องสำอางของเราติดทนนะคะ ไม่ปกปิดแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ใช้ primer ของ Chanel นะคะ ไม่ปกปิดใดๆ แต่ทำให้รองพื้นเนี่ยติดหน้าได้ดีขึ้น แล้วก็ทนอยู่ทั้งวันนะคะนี่ลง primer เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงด้วย base นะคะ วันนี้ใช้ base ของจองแซงมุนเกลี่ยสบายแล้วก็ให้ผิวดูสว่างขึ้นมา แต่ก็ไม่วอกไม่ลอยนะคะ ทา base จองแซงมุนลงไปเลย ลงไม่ต้องเยอะนะคะ ลงนิดเดียวพอ ลง base เรียบร้อยแล้วคุณหมิงก็จะลงด้วยรองพื้นเนื้อบางเบานะคะ ของ Chanel เช่นกันค่ะ แล้วก็ warm warm ที่มือก่อน แล้วก็ลงไปที่ผิวแบบนี้เลยนี่ปึ๊บใช้ warm warm นะคะ เพื่อให้มันซึมเข้าผิวได้เป็นอย่างดี แล้วก็ใช้แปรงปัดปาดไปอย่างนี้เลย เพราะว่าการใช้แปรงเนี่ยมันจะได้ลุคความบางเบา แล้วก็มันเล่นแสงสวยเห็นปะมันจะให้ความเงาเงาฉ่ำๆแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะ แล้วเวลาตรงไหนที่มีริ้วรอยเขาจะช่วยเบลอริ้วรอยได้ดีนะคะ เราก็ลงไปเลยจะทั้งหน้านะคะสำหรับรองพื้นแบบบางเบา รองพื้นแบบบางเบาเขาจะไม่ปกปิดอะไรสังเกตไหมคะ รอยฝ้าของเราก็ยังเห็นอยู่ รอยสิวของเราก็ยังเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยบริเวณที่เราต้องการปกปิดเฉพาะจุดนะคะคอนซีลเลอร์ไม่จำเป็นต้องทาทั้งหน้านะ เอาบริเวณที่มีปัญหาเท่านั้นนะคอนซีลเลอร์ปิดฝ้าจะสีเดียวกับผิวหรือว่าเข้มกว่าผิว1เฉดแล้วก็คอนซีลเลอร์ที่ ช่วยให้หน้าของเราไม่โทรมนะคะก็คือคอนซีลเลอร์ใต้ตาแบบนี้ใช้ของจองแซงมุนนะคะ ส่วนคอนซีลเลอร์ที่ ปิดฝ้าใช้ของแอนนาเซียค่ะ เพราะว่ามันให้ความยืดหยุ่นผิวดีนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ค่อยๆ ปิดไปโดยที่ไม่ต้องลงทั่วหน้า คือการแต่งหน้าแล้วก็ทำให้เราสบายผิว แล้วก็ทำให้ ยังรักษาผิวของเราเนี่ย ให้มีความชุ่มชื้น แล้วก็ผิวไม่ค่อยเสียเนี่ยคือเราใช้รองพื้นแบบบาง พอเราใช้รองพื้นแบบบางทั่วหน้ามันไม่ได้ปกปิดใจอย่างใด เราค่อยมาปิดเฉพาะจุด การแต่งหน้าให้ดูเด็กเนี่ยให้เราปิดเฉพาะจุดพอไม่ต้องปิดไปทั้งหมด เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอ่ะปิดทุกจุดเลย ปิดทั้งหน้าเลยนะคะ มันก็กลายเป็นคนที่แต่งหน้าเยอะเกินไปแต่งหน้าหนานะคะ อันนี้ใช้แบบ everyday look หรือว่าไปงานได้เลย เราก็ใช้แปรงเกลี่ยๆแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะเบลอตรงฝ้าได้ดีนะคะ แล้วก็บริเวณใต้ตา เมื่อใต้ตาของเราเนี่ยมันคล้ำมันจะทำให้เราเนี่ยดูโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะปิดบริเวณใต้ตาแบบนี้ด้วยปึ๊บเลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูหมิงจะปัดแก้มแบบครีม วันนี้ใช้สีชาดาโรสออยบัตสี baby pink นะคะ เพราะว่าเป็นสีแบบ ชมพูธรรมชาติ เหมือนแบบคนแบบสุขภาพผิวดีนะคะ ไม่ได้แบบชมพูจ๋าๆไม่ได้ชมพูแป่นๆ ก็ทำจาก oil กุหลาบนะคะ สามารถแบบ ใช้สำหรับคนผิวแพ้ง่ายก็ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนี่เราก็ฟาดลงไปเลยนะ การที่เราปัดแก้มเนี่ยมันช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูสดชื่นขึ้นมาได้ทันทีนะคะ แต่ว่าพอรุ่นเราไม่ควรจะใช้ปัดแก้มแบบฝุ่น เพราะว่ามันจะยิ่งเห็นริ้วรอย อันนี้ครูหมิงลองแล้ว ไม่ว่าจะยี่ห้อดังอะไรขนาดไหนก็แล้วแต่แก คือหน้าของพวกเราเนี่ยค่อนข้างจะริ้วรอยเยอะแล้วความชุ่มชื้นไม่ค่อยมี พอปัดแก้มแบบฝุ่นอ่ะ มันจะยิ่งทำให้ผิวของเราตกร่อง แต่พอปัดแบบครีมอ่ะ มันจะดูหน้าของเราอ่ะดูมีความชุ่มชื้นเล่นแสงสวยค่ะ แล้วก็มา contour หน้าเพื่อให้รูปหน้าของเราสวยขึ้นนะคะครูหมิงอันนี้ครูหมิงใช้ของ 4U2 ค่ะ นี่เราก็ปาดลงไปอย่างนี้เลย จะสร้างแสงและเงาทำให้เราหน้าได้รูปนะ งัดดั้งของเราขึ้นมานิดนึงปึ๊บ ไม่ยากนะคะตรงนี้ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็โอเค เพราะว่าจริงๆแล้วอะการแต่งหน้ามันเป็นเหมือนศิลปะนะ มันไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่ใช่แบบเฮ้ยเธอแต่งอย่างเงี้ย เธอผิด เธอแต่งอย่างนี้เธอถูก ไม่มีหรอก มันมีแค่ว่าเราแต่งแล้วเรามีความสุขเราสวยแล้วเรามีความสุขเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่งแล้วเรารู้สึกมองหน้าเราแล้วเราไม่มีความสุขเราก็ไม่ต้องแต่งเท่านั้นเองค่ะ พอรองพื้นเซ็ตตัวได้ดีนะคะ เซ็ตตัวได้ดีดูยังไงเอามือแตะๆตรงนี้มันจะไม่ติดมือเราแล้วนะคะ เราก็ลงด้วยแป้งโปร่งแสงนะ แป้งโปร่งแสงดียังไงทำให้แบบมันไม่หนาเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราหมองระหว่างวันเราก็ลงไปเลยแบบนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะปกปิดเพิ่มเนี่ยให้เราเป็นเลือกแป้งผสมรองพื้นนะคะ ปกปิดเฉพาะจุดได้อย่างเช่น ตรงนี้การแต่งหน้าของเรามันหลุดง่ายใช่ไหมเราก็ลงแป้งผสมรองพื้นกดๆลงแบบนี้ จะลงด้วยฟองน้ำก็ได้ แปรงก็ได้เลือกที่เราถนัดนะคะ แต่ว่าถ้าลงด้วยแปรงจะบางเบาอะเราก็ลงแป้งผสมรองพื้นบริเวณ T-zone ตรงที่แบบหน้าของเราเนี่ยการแต่งหน้าของเราหลุดง่าย ส่วนตากับคิ้วนะคะ ก็แต่งตามที่เราชอบได้เลย ครูหมิงชอบแต่งตาโทนแบบแค่น้ำตาลนิดๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตาของเราดูไม่ง่วงนอน ก็จะลงน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มๆ น้ำตาลกลางๆ ลงไว้ที่หางตาแบบนี้ มันจะทำให้ตาของเราเนี่ยดูไม่ง่วง ดูไม่ปรือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงสีสว่างตรงบริเวณกลางตาเล็กน้อย เนี่ยประมาณนี้ พอแล้วค่ะ ถ้าใครชอบลงบริเวณหางตาล่างนะคะ ให้เราเอาที่เหลือแปรงนี้แหละนะคะ ที่เราทาตาบนน่ะลงบริเวณหางตามาจนถึงกึ่งกลางตาพอเราไม่ต้องลงทั้งตานะ ถ้าเราลงทั้งตาหน้าเราจะดุมากๆเลยเราลงแค่ตรงบริเวณกึ่งกลางก็พอค่ะ ส่วนตรงอายไลเนอร์นะคะ ใครชอบเขียนเขียนเลยค่ะ แต่ตัวครูหมิงเองจะชอบเขียนแค่บริเวณหางๆอย่างนี้ ในส่วนของคิ้วนะคะ เขียนตามใจชอบเราได้เลย ครูหมิงจะชอบใช้สีฝุ่นนะคะ ของน้องฉัตรเนี่ย วาดโครงคิ้วก่อนด้วยแปรงแบบนี้นะคะ เพื่อว่าเราจะได้เห็นโครงคิ้วก่อนที่เราจะเขียน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะเกร็งยาก คิ้วก็จะบิดๆเบี้ยวๆไป แต่ไม่ต้องเครียดนะ คิ้วคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องแบบฉันจะต้องเขียนคิ้วเท่ากัน เอาที่เราเขียนแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจพอ เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้มัสคาร่านี่แหละปัดทั้งขนตาแล้วก็ขนคิ้วเลย เพื่อให้คิ้วของเราดูเป็นธรรมชาติไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมปากกันเลยค่ะวันนี้ใช้ชาดาโรสออยล์บัตในการทาปากด้วย ปากได้ตาได้แก้มได้ แล้วก็จะลงด้วยสีเข้มสักนิดนึงบริเวณข้างด้านใน จะฉีดน้ำแร่ล็อกเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อให้การแต่งหน้าของเรามันติดทนอยู่ทั้งวันนะคะ เพราะน้ำแร่จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราสมดุลนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ การแต่งหน้าของเราก็เสร็จแล้ว การแต่งหน้าต้องมีความสุขค่ะ ถ้าเราแต่งเราเครียดเราอย่าแต่งค่ะ แล้วก็หน้าสวยแล้วอย่าลืมนะคะ ผมเราก็ต้องเซตให้มันสวยงามด้วย เพราะว่าถ้าเกิดหน้าสวยแล้วแต่ผมยุ่งมันก็จะโดนตัดคะแนนลงไปนะคะ หวีให้เรียบร้อยครูหมิงจะใช้เคราตินใส่แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ก็คือ everyday look ของครูหมิงนั่นเองค่ะ จะอยู่บ้านก็ต้องสวยค่ะทุกคนค่ะ ติดตามเคล็ดลับได้ที่นี่ทุกวันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ